สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตเหรียญหน่อยนะครับ ว่าเหรียญมีมเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูตัวที่ขึ้นมานะครับผมอ่า K I S S อ่าคิสึแล้วก็ B A B Y นะครับ Baby Doge เนี่ยร้อนแรงมาก ๆ เลย ไม่แน่ใจว่าจะมีข่าวอะไรบ้างหรือเปล่านะครับอ่าชิบะ S S I B อ่าโอเค Q O M ชิบะนะครับ โอเค เรามาอัปเดตด้วยกันนะครับ โอเคนะครับผมอ่าคิชูนะครับติดลบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ Baby Doge ก็บวกอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ QOM ก็บวกอยู่นะครับ เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เคยขึ้นไปนะครับ ก็สูงเช่นกันนะครับ เพื่อนๆลองลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับตัว QOM นะครับ ตัวนี้ไม่มี future ด้วยน่าจะลากได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะดู future ผมจะดูยังไงดีนะครับกดดูไม่ได้อีกนะครับ โอเค ไม่ดูดีกว่าตัว QOM บวก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Elon ลบ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Star ก็ลบนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนนะ นี่คือ time frame day นะครับ เหรียญทุกตัวจะต้องวิ่งไปหาเส้นนี้ก็คือ เราต้องวิ่งไปหาเส้นนี้อย่างนั้นมี gap นะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าตัวของ Baby Doge วิ่งไปยังอ่าเห็นไหมสมมติว่าตอนนี้ทุกตัวในเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง แต่ Baby Doge เนี่ยไปแล้วนะครับ นี่คือฝากให้คิดนะครับ ฝากให้คิดอ่าส่วนตัวอื่นๆนะครับ ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวของคิชูคิชูไปยังครับคิชูยังอีกนิดนึงครับเพื่อนๆนี่ที่ที่จะไปได้ นี่คือจะไปนะครับ จะไปตรงนี้เลยนะครับ แต่ปัญหาคือต้องชนตรงนี้ก่อนต้องเบรกก่อนดังนั้นแล้วต้องลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าไปได้หรือเปล่าเนี่ยตามต้าจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปกันตามกันหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าบิตคอยบินด้วยได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับผมก็โอเคนะครับชิบะเป็นยังไงบ้างอ่าชิบะตาม frame day อ่าชิบะถ้าเขาจะบินก็บินแบบนี้ครับก็เป็นแบบนี้อ่าเหมือนกันเลยพันเจ็ดก็เหมือนกับจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ คิดว่านะ นี่คือการอัปเดตการคาดเดาของผมนะครับ ส่วนบิตคอยเช่นกันอ่าบิตคอยเขาก็จะบินมาตรงนี้ครับบิตคอยนะครับสามหมื่นสี่พันแปดร้อยนะครับ หรือทำให้เฉลี่ยนิดนึงนะครับแต่แต่ว่าสามหมื่นห้าพันกลมๆนะครับ โอเคครับ อัปเดตสั้นๆครับผมว่าอ่าแค่อยากมาอัปเดตว่า Baby Doge มันร้อนแรง เพื่อนๆมีข่าวอะไรบ้างครับผมก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเคครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ